สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับจอร์จดูบอลหลังบ้านนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมได้เลือกไว้ที่ 3 คู่นะครับ ก็จะเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกครับก็จะเป็นเยอรมนีเจอกับโรมาเนียนะครับ คู่ที่ 2 ที่ผมเลือกไว้จะเป็นทีมชาติลัตเวียครับเจอกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ฮะแล้วคู่ที่ 3 ครับก็จะเป็นทีมชาติสาธารณรัฐเช็กเจอกับทีมชาติเวลส์ครับผม เราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับนะฮะก็จะเป็นทีมชาติเยอรมนีครับเจอกับทีมชาติโรมาเนียนะครับ สำหรับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโฟกพาร์คสตาดิโอนครับเตะกันที่สนามของวบวกนะครับเตะกันในเวลา 01:45 น.ครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ สำหรับคู่นี้ครับอยู่ในกลุ่ม J ครับประกอบไปด้วยทีมชาติเยอรมันฮะทีมชาติอาร์เมเนียโรมาเนียนอร์ทมาซิโดเนียไอซ์แลนด์แล้วก็ลิกเทนสไตน์นะครับ ทีมชาติเยอรมันครับอยู่อันดับที่1ครับแข่งไปแล้ว6นัดฮะชนะไป5แพ้ไป1เกมครับยิงได้17เสียไป2ฮะผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่15ลูกครับแล้วก็มีอยู่15คะแนนนะครับส่วนโรมาเนียครับอยู่อันดับที่3ครับแข่งไปแล้ว6นัดชนะไป3เสมอ1แพ้ไป2เกมครับยิงได้6เสียไป3ประตูครับ มีอยู่10คะแนน เรามาดูสถิติกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้ฮะ ผลงานที่เจอกันครับ Head to Head 3 นัดหลังสุดครับ ทีมชาติเยอรมันนะเอาชนะได้2ครั้งครับแล้วก็โรมาเนียฮะเอาชนะได้1ครั้งครับโดยเกมล่าสุดเป็นทีมชาติเยอรมันบุกมาชนะทีมชาติโรมาเนียไป1-0ครับ นะเรามาเช็คฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันหน่อยครับ ทีมชาติเยอรมันครับทั้งหมด10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะไป5ฮะเสมอ2แพ้ไป3เกมนะครับ ส่วนทีมเยือนครับโรมาเนีย10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะไป4นัดครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป4นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมในวันนี้กันหน่อยครับ เจ้าบ้านครับภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟิกนะฮะเฮดโค้ชใหญ่ของเยอรมันเนี่ยวันนี้ไม่ได้เรียกตัวมัตฮูเมลฮะยูเลียนเด็กซ์เลอร์อีไคกุดูกันเอมเรชานแล้วก็โรบินโกเซนนะครับพูดง่ายว่าในรายชื่อผู้นี้เนี่ยไม่มีในวันนี้อย่างแน่นอนครับแต่วันนี้จะมีตัวทีเด็ดทีขาดนะครับก็จะเป็นโทมัสมูลเลอร์ครับเลรอยซาเน่แล้วก็แซกเจนบี้นะครับที่คาดว่าจะลงป่วนแนวรับของโรมาเนียนะครับโดยที่จะมีกองกลางอย่างโจโชคิมิดเลออนโกเลสกาที่ทำผลงานได้ดีกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับโดยในแผงหลังเนี่ยวันนี้คาดว่าจะใช้อันโตนิโอลูดิเกอร์ยืนเป็นแกนหลักนะครับเนื่องจากลูดิเกอร์เนี่ยมีผลงานที่ดีมากๆกับเชลซีนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยหน้าเป้าคาดว่าจะใช้ติมอร์แวร์เนอร์นะครับ ส่วนทีมเยือนครับวันนี้ทีมชาติโรมาเนียจะมีมิเลลราดอยครับอดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมชาติโรมาเนียเนี่ยเป็นกุนซือนะครับ วันนี้น่าจะไม่มีเดนิสมานะคอนแตนสตินบูเรสคูแล้วก็เดนิสฮารีเบกนะครับเนื่องจาก3รายนี้เนี่ยไม่ติดชุดนี้นะครับ แต่ว่าทีมชาติโรมาเนียชุดนี้ต้องบอกว่ามีตัวทีเด็ดอยู่เหมือนกันนะครับก็จะเป็น ยานิสฮาจี้ครับแล้วก็อเล็กซานดูแม็กซิมเคลามิวเคเซลูนะครับซึ่ง3คนนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นในแนวรุกที่จะคอยสร้างความปั่นป่วนเกมรับให้เยอรมันในวันนี้อย่างแน่นอนครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ คู่นี้ครับอินเซเล็กเยอรมันนะพูดได้ง่ายว่าช่วงนี้ก็อยู่ช่วงฟอร์มที่ดีแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีเป๋ไปบ้างนะครับสำหรับทีมชาติเยอรมันนะฮะ ล่าสุดเนี่ยก็เก็บชัยชนะมาได้3นัดติดเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม J นะครับโดยที่มีโรมาเนียเนี่ยอยู่อันดับ3ก็พยายามจะเก็บคะแนนไล่จี้อันดับ2ขึ้นมานะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะครับการที่โรมาเนียมาเยือนเยอรมันเนี่ยไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะฮะซึ่งเยอรมันครับเล่นในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะสนามไหนนะจะเป็นเมืองมิวนิกเมืองวอกบวกหรือเมืองไหนๆก็ช่างนะครับเยอรมันเล่นในถิ่นตัวเองเนี่ย มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยนะครับแล้วก็ยิงประตูได้เยอะมากๆพูดง่ายเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีช่วงที่เป๋หรือฟอร์มหลุดกันบ้างนะสำหรับทีมชาติเยอรมันแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยทีมชาติเยอรมันได้กลับมาสู่ฟอร์มแล้วนะครับเรามาดูเรทราคาที่ต่อรองกันหน่อยนะครับวันนี้ทีมชาติเยอรมันฮะ เจ้าบ้านต่อที่ 2.5 นะครับหรือว่า2ลูกครึ่งนะครับถ้ามองจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าเจ้าบ้านเยอรมันนะวันนี้เก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ได้เอ็นเอียงเลยนะมองจาก คุณภาพทีมระบบทีมแล้วก็ฟอร์มปัจจุบันนะครับซึ่งโรมาเนียเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรับอยู่แล้วนะครับซึ่งต้องมาเจอกับเยอรมันที่เปิดเกมรุกใส่เนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยโรมาเนียอาจจะยันเสมอไม่อยู่แน่นอนนะผมมองแบบนี้เลยนะครับ แต่เนื่องด้วยเรทราคาเปิดมาที่ 2.5 นะครับ เรทราคานี้เนี่ยผมยังมองว่าอาจจะสูงไปสักเล็กน้อยนะครับในเกมวันนี้นะฮะก็คือว่าถ้าเยอรมันเล่นในบ้านเยอรมันก็คือเยอรมันนะครับแต่ผมมองเกมนี้ว่าเยอรมันฮะจะชนะโรมาเนียไม่เกิน2เม็ด นะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมขอฟันธงรองไปที่โรมาเนีย เชียร์ได้เลยนะครับ มาคู่ที่2นะครับก็จะเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเช่นเดิมนะครับ เป็นทีมชาติลัตเวียครับเจอกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเตะกันที่สนามดาวกาวัสสตาร์ดิโอนานะครับเตะกันในเวลา 01:45 น.นะครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนของคู่นี้กันหน่อยครับ คู่นี้ครับจะอยู่กันในกลุ่ม G นะครับประกอบไปด้วยเนเธอร์แลนด์ฮะนอร์เวย์ตุรกีมอนเตเนโกรลัตเวียแล้วก็ยิบรอลตานะครับโดยที่เนเธอร์แลนด์ครับอยู่อันดับที่1ครับแข่งไปแล้ว6นัดชนะไป4เสมอ1แพ้ไป1เกมครับยิงได้22เสียไป6นะครับผลต่างประตูได้เสียบวกที่16ลูกเลยนะครับมีอยู่13คะแนน ทีมชาติลัตเวียครับอยู่อันดับที่ 5 ครับแข่งไปแล้ว 6 นัดฮะชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เกมครับยิงได้ 7 เสียไป 10 ประตูฮะผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่-3 ลูกนะครับมีอยู่ 5 คะแนนนะครับ เรามาดูผลงานที่พบกันของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ Head to Head 2 ทีมนี้นะครับนับย้อนกลับไป 4 นัดหลังสุดนะครับเป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับเอาชนะไปได้ 4 ครั้งรวดเลยนะฮะโดยที่ลัตเวียไม่เคยเอาชนะทีมชาติฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ได้เลยนะครับ ฟอร์มปัจจุบันนะ10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านครับทีมชาติลัตเวียฮะ10 นัดหลังสุดในทุกรายการครับชนะไป 3 เกมฮะเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมนะครับ ส่วนทีมเยือนครับฮอลแลนด์นะหรือว่าเนเธอร์แลนด์ครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะไป 7 นัดครับเสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมครับโดยที่เกมล่าสุดฮะเนเธอร์แลนด์นะเอาชนะทีมชาติตุรกีไป 6-1 เลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหยิงถล่มทลายเลยแล้วลองมาดู 2 นัดหลังสุดที่เนเธอร์แลนด์ลงเล่นนะครับ2นัดเนี่ยยิงไปถึง 10 เม็ดเลยด้วยกันนะครับ นะครับอะไรจอกหมดขนาดนั้นนะ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยครับเจ้าบ้านครับลัตเวียฮะภายใต้การคุมทีมของไดนิสซาคาเควิชนะครับวันนี้เนี่ยต้องมาเจอกับฮอลแลนด์ฮะซึ่งเกมล่าสุดที่ลัตเวียลงเล่นนะครับเป็นการเสมอกับมอนเตเนโกรในรายการนี้เมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ วันนี้ฮะจะไม่มีตัวเก่งกุดคอฟสกี้นะครับที่เป็นตัวทีเด็ดของทีมวันนี้จะไม่ได้ลงเล่นอย่างแน่นอนนะครับส่วนในรายอื่นครับก็อยู่กันครบครับจะมีตัวทีเด็ดก็จะเป็นอุนติคิสนะครับแล้วก็ยานิสอีคาเนียกนะครับส่วนทีมเยือนครับทีมชาติฮอลแลนด์ฮะภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟอร์เกาครับต้องบอกว่าทีมชาติฮอลแลนด์นะ สถิติที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจาก 2 นัดเนี่ยยิงไปถึง 10 ลูกเลยนะครับแล้วก็เกมที่ชนะเนี่ยเป็นเกมที่ชนะมอนเตเนโกรกับตุรกีซึ่งเป็นทีมที่ไม่ได้ห่างจากฮอลแลนด์มากมายเท่าไหร่นักนะครับพูดง่ายๆว่าทีมเกรดนี้เนี่ยฮอลแลนด์ยังอัดไปขนาดนั้นนะครับ วันนี้หลุยส์ฟาเกาจะไม่มีแน่ๆเนี่ยเป็นจอร์จี้ไวนาดุมครับที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ย ไม่ได้ติดชุดนี้ก็จะเป็นดอนนี่ฟานเดอร์เบกฮะที่หลังๆเนี่ย ไม่ได้ลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับส่วนขุมกำลังตัวหลักอื่นๆเนี่ยก็อยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นสตีเฟนเบิร์กฮูดฮะที่มีผลงานที่ดีกับทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็เมมฟิสเดปาย โคดี้กักโปนะครับ3รายนี้เนี่ยจะลงเป็น3ประสานในแดนหน้านะครับผม เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับในคู่นี้นะครับผมมองว่าทีมชาติลัตเวียเนี่ยวันนี้ เป็นเกมที่ ลัตเวียจะต้องเจองานยากมากๆเนื่องจากมาเจอฮอลแลนด์ชุดนี้นะครับทั้งเกมรุกเกมรับนะครับฮอลแลนด์ชุดนี้ดูดีเลยทีเดียวนะฮะ นะครับการที่ผู้เล่นของลัตเวียเนี่ยจะไปเจาะกองหลังของฮอลแลนด์ในชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นสเตฟานเดฟายที่ยืนจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับลูกฟุตบอลกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะครับทีมชาติลัตเวียอาจจะยิงประตูได้ก็ได้แต่ว่าต้องลองดูฮะว่าวันนี้เนี่ยทีมชาติลัตเวียจะมีคะแนนกลับออกไปไหมนะครับแต่ส่วนทัศนะส่วนตัวของผมเนี่ยวันนี้ฮอลแลนด์นะจะเปิดเกมลุกบุกแหลกใส่ลัตเวียอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ฮอลแลนด์จะบุกในทุกรูปแบบทุกมิตินะครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยรูปเกมจะเป็นฮอลแลนด์นะเปิดเข้าใส่ฝั่งเดียวแล้วก็จะเป็นลัตเวียฮะอาจจะใส่จังหวะเน้นรับและรอโต้กลับนะครับเราไปดูเด็ดราคากันหน่อยนะครับวันนี้ฮะเรทราคาเปิดมาที่ฮอลแลนด์ต่อ2ลูกครึ่งนะครับการมาเยือนแล้วมาต่อ2ลูกครึ่งแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าแพงนะครับแต่หากมองกลับไปครับทีมชาติลัตเวียฮะศักยภาพทีมผู้เล่นแล้วก็ ระบบทีมหรือแม้กระทั่ง คุณภาพตัวนักเตะนะครับวันนี้เนี่ยเป็นรองฮอลแลนด์หลายขุมเลยทีเดียวนะครับผู้เล่นชุดนี้ชุดปัจจุบันฮะเข้าขากันเป็นอย่างมากเชื่อว่าวันนี้ครับเรทราคา2ลูกครึ่งฮะผมว่าฮอลแลนด์นะยิงเกินเรททะลุราคาต่อรองแน่นอนครับฟันธง มาที่คู่ที่ 3 ครับก็เป็นคู่ 5 ดาวประจำวันวันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันในคู่นี้กันนะครับ คู่นี้ครับจะเป็นคู่สาธารณรัฐเช็กครับเจอกับทีมชาติเวลส์นะครับเตะกันที่สนามซีโนโบสเตเดียมเตะกันในเวลา 01:45 น.ครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยครับ สำหรับสายนี้ครับจะมีทีมชาติเบลเยียมครับเช็กฮะเวลเบลารุสแล้วก็เอสโตเนียครับโดยทั้งหมดจะอยู่ในกลุ่ม E นะครับ เจ้าบ้านครับสาธารณรัฐเช็กฮะอยู่อันดับที่2ครับแข่งไปแล้ว5นัดชนะไป2เสมอ1แพ้2เกมครับยิงได้8เสีย7ประตูนะครับบวกลบเนี่ยอยู่ที่1ลูกนะฮะมีอยู่7คะแนน ส่วนทีมชาติเวลครับอยู่อันดับที่3ฮะแข่งไปแล้ว4นัดครับชนะ2เสมอ1แพ้1ครับยิงได้5เสีย5นะครับมีอยู่7คะแนนเท่ากันครับ เรามาดู Head to Head คู่นี้กันหน่อยนะครับนับย้อนกลับไป3นัดหลังสุดครับก็ต้องบอกว่าผลงานนี่3นัดที่ผ่านมาสูสีกันเลยนะครับ ก็จะเป็นต่างฝ่ายต่างชนะกันไปได้1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้งนะครับผมเรามาดู10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันหน่อยครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านในทุกรายการครับเอาชนะไปได้4ครั้งครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป4เกมนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับทีมชาติเวลฮะ10นัดหลังสุดในทุกรายการนะชนะได้3ครั้งครับเสมอ4แล้วก็แพ้ไป3เกมนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนี้กันนะครับเริ่มจากเช็คครับภายใต้การคุมทีมของยาโรสลาฟซิฮาวีครับวันนี้จะไม่มีแน่ๆนะครับวลาดิเมียร์คูฟาวฮะตัวเก่งจากเวสต์แฮมนะครับแล้วก็จะมีลูคัสมาโซปุสปีเตอร์เชฟชิกนะแล้วก็แยนโบลิลนะครับรายชื่อพวกนี้จะไม่มีวันนี้แน่นอนนะครับ แล้วเนี้ยคาดว่าซิลฮาวีฮะจะมาในระบบเดิมครับ แล้วก็จะมีตัวทีเด็ดก็จะเป็นแพทริกชิกนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีมที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ทั้งสโมสรและทีมชาตินะครับ โดยจะมี มิดฟิลด์ตัวคุมเกมก็จะเป็นโทมัสซูเชกที่อยู่กับเวสต์แฮมและมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องกับทีมสโมสรนะครับ ส่วนทีมชาติเวลส์ครับภายใต้การคุมทีมของโรเบิร์ตเพจนะครับวันนี้เนี่ย เวลจะไม่มีแน่ๆนะครับ เป็นแกเรตเบลฮะทอมล็อกเยอร์ลิสนอริงตันเดวี่และยังมีอีก 2 คนนะครับที่อาจจะต้องเช็คความฟิตก่อนนะครับ ก็จะเป็นเดวิดบรูคฮะจากบอร์นมัธกับ เฮารับสันคาโนฮะนะครับ เรามาดู11ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยครับ เจ้าบ้านครับ สาธารณเช็คคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นโทมัสวัชชิลิกครับ แนวรับสี่ครับจะมีอเลสมาเตยู โทมัสคารักออเดเซรุสกา ฟิลิปโนวักนะครับ กลาง 2 คนครับวันนี้จะใช้โทมัสเฮเลสครับ จับคู่กับโทมัสซูเชก โดยที่ผู้เล่นแนวรุกครับจะใช้ยาคูเปเชกฮะ อันโตนินบาลัก แล้วก็อาดัมฮาลูเชก โดยที่หน้าเป้าครับจะใช้พาทริกชิกฮะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับผม ส่วนทีมเยือนครับ ทีมชาติเวลคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นแดนนี่วอร์ดฮะ แนวรับ 4 คนครับจะมีคอนเนอร์โรเบิร์ตครับ คริสเมแฟม โจโรดอน คริสกันเตอร์นะครับ ตรงกลาง 2 คนครับจะใช้โจโมเรลฮะจับคู่กับโจอาเลนนะฮะ ผู้เล่นเกมรุกครับจะใช้แฮร์รี่วิลสันฮะ อารอนแรมซี่ แล้วก็แดนเจมส์นะครับ โดยจะทิ้งหน้าเป้าก็จะเป็นไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้เช็คกับทีมชาติเวลส์นะครับ ก็เป็นการเจอกันที่โอ้โหเหมาะเจาะเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยต้องการแย่งอันดับ2นะครับ เพราะว่าอันดับ 1 นี้ค่อนข้างจะแบเบอร์แล้วนะครับ เป็นทีมชาติเบลเยียมนะฮะ โดยที่เช็คกับเวลครับมี 7 คะแนนเท่ากันนะ ถ้าหากวันนี้เนี่ยใครคว้า 3 แต้มได้เนี่ยก็จะเป็น 3 แต้มที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าทีมชาติเวลฮะยังมีโปรแกรมแข่งน้อยกว่าทีมชาติเช็คอยู่1นัด ฉะนั้นเนี่ย การที่เช็คได้เล่นในบ้านนะคาดว่าจะต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างสูงนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเช็คฮะจะมีสภาพความพร้อมของทีมมากกว่าทีมชาติเวลส์นะครับ ซึ่งทีมชาติเวลส์ครับบอกตรงๆเลยว่าการขาดหายไปของแกเรตเบลเนี่ยส่งผลกระทบต่อเกมรุกของทีมอย่างแน่นอนและเป็นอย่างมากด้วยนะครับ เนื่องจากทีมชาติเวลฮะจะพึ่งพาแกเรตเบลเป็นหลักเลยนะครับ แต่อาจจะมีตำแหน่งอื่นที่คอยสอดแทรกมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็น ไดเนียลเจมส์หรือจะเป็นตัวปั้นเกมอย่างอารอนแรมซี่ แต่ถึงกระนั้นนะทีมชาติเวลก็ยังพึ่งแกเรตเบลเป็นหลักนะครับ และผู้เล่นรายอื่นของทีมชาติเวลนะครับ ก็มีปัญหาพอสมควรเนื่องจากวันนี้เนี่ยโรเบิร์ตเพจนะน่าจะต้อง rotation ทีมขนาดใหญ่เลยนะครับ เรามาดู rate ราคาคู่นี้กันหน่อยครับ rate ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ สาธารณเช็คต่ออยู่ที่ครึ่งคุบลูกนะครับนะฮะก็ไม่แปลกนะฮะที่จะต่อราคานี้เนื่องจากทีมเจ้าบ้านนะมีสภาพทีมที่มีความพร้อมกว่า จาก rate ราคานี้นะครับผมมองไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างสาธารณเช็ค มีดีกว่าแน่นอนนะครับ เนื่องจากวันนี้เนี่ยทั้งแรงจูงใจแล้วก็สภาพทีมที่มีความพร้อมกว่านะครับ ทำให้วันนี้เนี่ยเช็คดูเหนือกว่าแล้วก็น่าจะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับ ฟันธง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับที่ผมเลือกไว้ 3 คู่นะครับ ผมจะสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทีมชาติเยอรมันฮะ เตะกับทีมชาติโรมาเนียในคู่แรกนะครับ คู่นี้เนี่ยผมขอลองที่โรมาเนียฮะจะแพ้ไม่เกิน 2 ลูกนะครับ คู่ที่2ฮะเป็นลัตเวียเจอกับเนเธอร์แลนด์นะคู่นี้ผมเลือกมองที่ทีมเยือนอย่างเนเธอร์แลนด์น่าจะบุกอัดยับใส่ลัตเวียครับผม ส่วนคู่สุดท้ายครับ คู่ติดดาว 5 ดาวในวันนี้นะครับ ผมขอเลือกทีมอย่างเจ้าบ้านฮะสาธารณเช็ค เช็คบินเวลอย่างแน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆนะถ้ามีความคิดเห็นว่าสกอร์แต่ละคู่จะออกมาที่เท่าไหร่ หรือมีความคิดเห็นว่า ทีมไหนจะชนะใครนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับจอร์จดูบอลหลังบ้านนะครับ ผมอยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับ ที่ Facebook ครับดูบอลหลังบ้าน แล้วก็ที่ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับ ก็อยากจะฝากให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานดูบอลหลังบ้านต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ